กิจ
กรรม
งานหนังสือนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็จากที่เห็นเนี่ยเหมือนกับว่า ทุกคนนักอ่านทุกคนคึกคักกันมากเลย อยากให้ทุกคนแบบมาร่วมงานกัน เพราะว่าครั้งนี้แบบจัดได้แบบยิ่งใหญ่แต่ละบูธเนี่ยมีการจัดแบบ สวยงามกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากค่ะ อยากให้ทุกคนมากัน มีหนังสือเยอะๆใหม่ๆ หลากหลายแนว ก็ค่ะ อยากให้มา
ครับในฐานะนักเขียนครับพี่แน่นอนครับ อ่าจะบอกว่ายุคนี้หนังสืออาจจะดู ด้อยค่าลงไป
อืม
ในมุมมองของ หลายๆคนแต่กับมหกรรมครั้งนี้คนให้ความสนใจมาก มากมากเลยพี่จะรู้สึกภูมิใจยังไงบ้างลองเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ถ้าในตัวรูปเล่มอะค่ะ มันยังมีเสน่ห์ของมันเองสำหรับคนที่แบบได้สัมผัสเนื้อกระดาษ ได้เปิด ได้ซึมซับ ได้กลิ่นหอม บางคนก็ชอบอ่านเป็นเล่มมากกว่า แล้วปัจจุบันมันมีในรูปแบบของ อีบุ๊ก ซึ่งมันง่ายต่อการพกพา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของรูปเล่มเนี่ย มัน สามารถ เก็บเอาไว้หรือมอบให้เป็นของขวัญแก่คนอื่นได้ ให้คนอื่นอ่านต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าต้นทุนทุกอย่างมันจะสูงขึ้น แต่โดยรวมแล้วคือ มันก็ยังมีเอกลักษณ์ในแบบฉบับของรูปเล่มของมันนะคะ ก็เลยมาเที่ยวกัน
ครับในการันตีแน่ๆนะครับนี้มีคนเข้าประมาณเกือบห้าแสนคนแล้วตื่นเต้นไหมครับสำหรับพี่เป็นนักเขียนเองเห็นคนที่ยังยังสนใจในการรักการอ่านครั้งนี้
ตื่นเต้นค่ะ รอบนี้เหมือนจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วด้วย คนเยอะมากให้ความสนใจกับหนังสือ อาจจะซื้อไปอ่านหรือซื้อไปดอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นักอ่านนักเขียนเองก็เป็นสายดองเหมือนกัน ซื้อเก็บสะสมไว้ เพราะว่าในอนาคตบางเล่มเนี่ย มันไม่มีการรีพิมพ์เกิดขึ้นแล้ว เราก็สามารถมาหาในงานได้ บางเล่มเนี่ยค่ะ เป็นเล่มหายาก เป็นเล่มแรก็ หาได้ที่งานหนังสือครั้งนี้ค่ะ
ครับอยากให้เชิญชวนหน่อยครับพี่ถึงวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ ยังไงก็มาร่วมงานมหกรรมหนังสือครั้งนี้ได้นะคะ ที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ บูธทุกบูธเนี่ยจัดกันสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนบูธวาลีก็เช่นกันนะคะ มี นักเขียนใหม่ๆ นักเขียนที่แบบ เอ่อเป็นตัวท็อปของวงการในนิยายทำมือ หรืออาจจะเป็นของสำนักพิมพ์ต่างๆ ที่มาเปิดกันนะคะ มีให้เลือกหลากหลายจริงๆค่ะ
โอเคครับได้ครับพี่ครับ